สวัสดีครับ
ลุงขึ้นแก๊งเลยไหมตอนหรือว่าไงขึ้นทันไหม
ขึ้นเลยครับต้องขึ้นเลย
ขึ้นเลยแล้วตีไหนแล้ว
ค่าผมก็ได้พี่
อาติดันของก่อนก็ได้ครับดันของเสร็จค่อยขึ้นครับ
โอเค
นี่ก็ทันเดี๋ยวผมซ่อมให้
เดี๋ยวพี่ขอเช็คของก่อนว่ามันมีของดันให้อาติไหม
พี่ขาดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเยอะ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 อยู่
ขอบคุณครับ
ผมไปใบเบอีกอ่ะอันนั้นนะครับ
คุณต้องขายคุณต้องขายรถว่ะ
ฮะ
GTB ผมหายไปแล้วอ่ะ
อยู่ตรงกูดิกูอยู่ตรงวาร์ปเลยอ่ะ
ไปคุยก่อนอะไรอ่ะ
มีกรอบมีเพนไหม
พี่วาเลน
ครับ
รถมาคืนแล้วครับพี่
โปเกมอนไปเดี๋ยวไปครับเนี่ยเดี๋ยวรอไปเข้าแก๊งอะไรเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเลย
ลุงไม่เข้าแก๊งเลยไหมครับ
เนี่ยรอยตอสอะไรตอสอยู่ไหน
มาลง
ได้ครับได้ครับได้ครับลุง
จะเอารถหกเอาไปพี่เอาจะไปได้ไหม
ไปดิเดี๋ยวเจอกันที่สภาก็ได้ปะ
ได้ ลุงเอาคันนี้ไปไหมล่ะนั่งได้ทุกคน
ไม่เอาเอาไว้คันนี้เหรอ
จะเอา3 4เหรอ
คันนี้ก็ได้ไปคันนี้ก็ได้นั่งสี่โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออคันนี้ก็ได้ ครับดิ
เหมือนเสียงลุงหล่อขึ้นนะเอาจริงๆอ่ะ พี่ตอน
มาบ้างไงครับ
เหมือนเสียงลุงหล่อขึ้นนะพี่
ใช่เหรอ
รออะไรพี่
ที่นู่นผมมีบวก5แล้วลุง
อะไรวะ
ไม้
เหรอ แต่มึงมีเรื่องอยู่เนี่ยกับเลสอะปะ
เขาไม่เอาแล้วพี่เขาจบไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับเขาบอกไม่เอาแล้วเขาจะเอาเพื่อนผมแทนเอ้ยน้องๆผมแทน
ใช่ แล้วมึงก็เลยให้มันกระทืบน้องๆมึงแทน
ใช่ครับ ก็น้องๆน้องๆผมไปขอเช็คเขาอะ เช็คหน่อยอะ
สุดยอด
ฮัลโหลครับลุงผมมีคำถามครับลุง
ครับว่าไง
เมื่อไหร่จะปลดแบนผมครับลุงผมอยากไปเดินเล่น
ไม่รู้ว่าแอดมินอยู่ที่แอดมินนะเด้
โอเคครับ
เจสภาวะ เออ
มาแล้วครับ คนนี้
แก๊งคุณเต็มอะค่ะ
นี่ครับที่บอกว่าแจ้งออก
ต้องทำอะไรครับพี่เปาต้องเอาไอ้นี่ให้เขาใช่ปะ
ลุงรอเลยครับเดี๋ยวมีคนทำให้ตลอดครับ
โอเคโอเค
ครับผม
เอาผมออกเลยครับ
ใช่เอาหนึ่งอยู่ครับตอนนี้เอาหนึ่งครับ
เก็บบูฟ้าเขาไปเก็บ ยังไม่ได้เริ่มเลย
ก็คือเอาจอยออกแล้วเอาลุงแม็คเข้าใช่ไหม
ยังไม่ได้ตี
ใช่ครับโอเคครับ
พี่ต๊อดผมจะฝากพี่ไว้อย่างหนึ่งนะพี่อันนี้ผมจริงจังนะพี่ชายผมเห็นพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่ง
ลุงรู้สึกไงที่จะแบบ ใส่สูทเสียไม่ได้อะลุง
ถ้าอกซ้ายพี่ยังเต้นอยู่อ่ะแปลว่าพี่ยังมีโอกาส
ไม่ได้รู้สึกอะไรพี่
พี่ชาย
ไอ้อกซ้ายมึงเลิกพูดเถอะไอ้สัตว์
ลุงเปลี่ยนชื่อ stream ยัง
จำเขามาพี่
เดี๋ยวเขาจะให้ลุงออก
ว่าพี่
เปลี่ยนเป็นเอดีนะเปลี่ยนเป็นดีนะลุง
ไปเปลี่ยนก่อน
ใช่เหรอพี่ ไม่เดี๋ยวเข้าแก๊งให้เฉยเดี๋ยวผมไปเป็นซาโตแม็กแล้วพี่
สวัสดีครับแล้วมันตรงหรือยังครับ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตอนไอ้นี่ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนทีหลังก็ได้ครับ
โอเค
เอาผมออกยังครับ
โอเคขอบคุณครับ
ช่วงนี้กำลังติดซาโตแม็กพี่
สภาครับ
พี่ไม่สนใจมาลอง test สเปคซาโตแม็กเหรอ
คืออะไรวะ
ไอโปเกมอนไง
ยังไม่ได้ test เลยเกมเพิ่งออกเองลุง
โหโคตรดีพี่เกมอย่างดีอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกแล้วจะออกไปเล่นเดี๋ยวออกไปเล่นแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวออกไปเล่นเลยพี่
ขอบคุณครับ
อ้อยตีมันไปไหนวะตีมันเข้าไม่ได้
ตีนหม้อสาวอยู่พี่
เห็นอยู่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 
ช่วงนี้ฤดูผสมพันธุ์พี่ต้องเข้าใจน้องมันหน่อย
มันหายไปเลยอ่ะ
ฤดูผสมพันธุ์ไงพี่ช่วงเนี้ย
ขอบคุณครับ
มันเปลี่ยนไปจริงเนาะพี่นายเต๋เนาะ
เปลี่ยนไปเหรอ
เออพี่ก็ดูดิมันทำสันดานที่เหี้ยเนี่ยเพิ่งออกไลน์เนี่ยพี่ช่วงประมาณเดือนสองเดือนอะ
อ๋อเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ไอ้เวทก็พูดพี่ก็นึกว่าข่าวลือ
เรื่องจริงพี่ไปดูใน
เอาตกลงจังไรจริงเหรอ
เออข้างนอกด้วยพี่ไปดูมันดิมันส่องสาวเต้นตลอดทั้งวันเลยตอน
ขอบคุณครับผมครับ
วาย
ดู TikTok อะ
ครับพี่เจอกันสูตรดำครับพี่เจอกันครับพี่ชาย
วาย
ครับเอา
ผมไปสูตรดำก่อนเนอะ
พี่ไปดูดิ
คุณสภาครับเอาคน
มันเปลี่ยนไปเยอะเลยเหรอครับ
เออมันเปลี่ยนเยอะมากเลย
คนไหนครับ
รอเล่นอยู่กับพี่ต๊อดตลอดไป
พี่
มีครับ
ฝากหน่อย
ตีไม่น่ารัก เหมือนเข้าวงการใหม่ๆเออถูกต้อง
ว้าย
ลืมลุงโทษครับ
โอเค พี่ลองไปดูก่อน
อะไร
มันเปลี่ยนไปจริง
ใช่เหรอ
เออจากหน้ามือเป็นหลังตีนอ่ะพี่อย่าเล่าหลังตีน
ตีไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆอันนี้คืออะไรครับ
นั่นถูกต้องพี่
ฮัล
สุภาษิตใหม่
ใช่เหรอ
โหลฮัลโหลพี่เกตพี่เดี๋ยวเรื่องที่เราคุยกันไว้ ไม่ใช่ครับพี่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เนี่ยผมต้องขายรถเนี่ยขึ้นไม้ให้ตีเนี่ย
ใช่เหรอพี่ ปล่อยมันใช้ปากก็ได้พี่มันมีดีที่ปากไอ้ตีอะ
<laughs> ทำไมแฮชแท็กนี้มันขึ้นจังเลยอ่ะตีไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆนี่คืออะไรครับลุง
ไอลี่ไอลี่ไอลี่มันพูดด้วยไอลี่
แป๊บนึงนะคุณรออยู่ผมอยู่
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่
พี่
ครับ
เอาบัตร EXP ไปครับเลขอะไรครับพี่
652พี่ต้องขายรถก่อนนะ GTB นี่
ได้ครับมันมีของอยู่เนี่ยให้ เขาไปตีกล่องตีก็ได้กล่องตีให้อาตี๋ไปตีก่อน
เงินไม่ครบเงินไม่พอเลย
เงินขาดเท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอถามอีมีเมก่อนพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องหาไอ้วาเลนก่อนขายก่อนแหละ GTB คันหนึ่งก็ได้
ได้ครับได้
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อวานผมเห็นนะอีธานมาอยู่นี่
อ่าใช่ลี
เออพี่ลี่อะ
เลเจนด์คาตีนพี่
ตำนานใช่ปะ
ใช่ตำนานคาตีน ยุคบุกเบิกคาตีนก็เป็นคนแรกมั้งพี่คิดคาตีนมา
ผมไม่ทันไงผมไม่รู้เรื่อง
เออยุคนั้นโหดโหด
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็เลยไม่ได้ทันแต่เห็นกลับมาคุยกันก็ดีใจด้วยครับ เอ้ยยังแซวๆกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อะไรพี่ อะไรนะพี่
ยังแซวๆยังแซวๆกันอยู่เลยนี่ใช่ป่ะกับอีธานอ่ะ
อ่า
เออ ผมต้องหาให้คนขับรถผมก่อน
โกลเด้น 1048 จีดีจ้ารีเวิร์สทีวี 5
โอ้ปาวิชุบครับน้องชายขอบคุณครับ
วาเลน
ชิงบ้านวันที่26รอบนี้ไม่มีตังค์ประมูลหรือเปล่าผมอ่ะผมมีไม่ถึง100 ล้านด้วยมั้งไอ้เหี้ย
ครับมาแล้วครับใครเข้าแก๊งครับผม
ผมครับ
เนี่ยครับลุงแม็คครับ
เปลี่ยนชื่อ Steam ให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมออกไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเอาผมเข้าก่อนได้ไหมแล้วผมจะดิสออกไปข้างนอกแล้วครับ
ได้พี่พาลงไปเบลล่างก็ได้ครับกับเวท
ไม่ได้ครับผม
ฮัลโหลครับพี่ต๊อด
โดนปรับถ้า
รอเบลล่างเลยเคลียร์ละ
ทำชื่อไม่ตรงอะครับ
ได้
อ๋อต้องเปลี่ยนก่อนเหรอ
ใช่ครับต้องเป็นชื่อในบัตรอะ
ชื่อในบัตรหมายถึงชื่อ Steam ใช่ไหม
ชื่อในบัตรประชาชนF5 ครับ Steam ต้องตรงกับชื่อในบัตรประชาชนใน IC อะครับ
แล้วผมของผมมันเป็นใครอ่ะ
<laughs>
ของผมมันใครเนี่ยมันไม่รู้มันใครอ่ะ มันไม่ใช่ของผมเลยเนี่ยผมกด F5 แล้วเนี่ย
ใช่สิ
ไม่ใช่มันชื่ออะไรเนี่ย อวารอนน่ะของผมมันนามสกุลอวารอนน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของผมเอามา
เอาเหรออ๋อ
ลุงต้องกดอะไรวะไอ
F5 โชว์
โชว์ UID
เช็ ค UID
เช็ค
เช็ค UID ของ
UID เช็ค UID
อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ตามบัตรอะครับตามบัตร
อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นตามบัตรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคโอเค โอเค ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
สักครู่ครับขออนุญาตเช็ค ขออนุญาตดึงบัตรครับ
ครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ
มายังน้องออกดี
เรียบร้อยละ
ครับลุง เดี๋ยวพับเดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนมันก็ได้ครับ ลุงมีตังค์ติดตัวไหมครับ
มี
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เจ๋ว
ครับ
ไปเลยเหรอลุง
ปะครับ
ไปไหน
หมายถึงว่าลุง
เสื้อผ้า เปลี่ยนชุดครับลุง
ลุงจะไปยัง
ไม่ไปเปลี่ยนชุดก่อนได้เราก็เดี๋ยวจะไป
ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปไหนต่อโปเกมอน
ใช่โปเกมอนพี่ช่วงนี้ติดโปเกมอน
ไป
ไอเวเล่นป่ะเวเล่นป่ะ
เล่นดิพี่รออะไรอ่ะ
แบ็คขึ้นมาแบ็ค
ไปนั่งหลังนะ
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
เออขึ้นมาก่อนเร็วๆ
แต่ตอนไม่เล่นเกมใหม่เหรอกำลังมาเลยนะ
เกมอะไรลุง
โปเกมอน
โอ้ยเฮ้ยเลี้ยวทีหน้าสงสารจัด โหลดใน Steam เหรอครับลุง
ใช่ใช่โคตรมัน
เหมือนอาร์คอะพี่เหมือนอาร์คอะพี่
ได้ครับ
พาว
ต๊อด
อ๋อเหมือนอาร์ค
เวอร์แล้วเหรอ
ใช่แต่เป็น
ใช่
เกม 500กว่าบาทเอง
โปเกมอนแทน
ขายเท่าไหร่ครับ
500
น้อง
513 บาทไอตอนลองเล่นดูดิเขาน่าสนุกนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับลองโหลดมาดู
มันเลย
ฮัลโหลครับขายไปเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ส่งงานยุ่งเนาะพี่เปา
ขายเท่า
ส่ง
อะไร
ไหร่นะครับ
งานหนักส่งงานหนักมากเลยไอ้ตอดอะ
ครับลุง ไม่ผมมาหาของตีให้ตีอยู่เนี่ยปวดหัวแล้วเนี่ย
พิมพ์ได้ไหมครับ5647ทักมาข้อความ1150ได้ไหมครับ
ปวดหัวตับเลยเนี่ย ตีไม่ติดต่อกลับเลยอ่ะ
มันอย่างนี้แหละพี่ก็บอกแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วตีอะ
สีไม่เหมือนเดิม
ไม่พี่บอกให้มันโทรแล้วมันก็ไม่โทรอ่ะแล้วเมื่อกี้อยู่กับไอ้รามด้วยประเด็นอ่ะ โอ้ ไอ้ตอสจะพา ให้ลงไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวให้ลุงแกไปเล่นโปเกมอนอะไรของแกอะ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่จัดการไอ้ตีก่อน
มันก็โอเคละแค่เข้ามาอันนี้
ใช่ใช่โอเคละ
เย้ดูเหมือนรุ่นใหญ่ยังวะ เย้เขารุ่นใหญ่อะ
เดรุ่นใหญ่จริงครับพี่รุ่นใหญ่
เห็นปะล่ะยังมีคนนับถือกูอะเห็นปะกัปตัน
ใช่ใช่รุ่นใหญ่จริงพี่รุ่นใหญ่ของจริงจัด
ครับผมขอบคุณครับผม
ไอเวฟมาบอกเสื้อดิสัตว์
อ่าเข้าใจเข้าใจ
รออะไรอ่ะ
รุ่นใหญ่จริงครับพี่
เห็นไหมอะ
น่าเคารพมากพี่พี่ชาย
เห็นไหมล่ะกัปตันเห็นไหมล่ะ
พี่บัส
เป็นเรื่องอะไร
เสื้อยืด196ลุง
อุ้ย
196
เสื้อนอก1 417ครับ
196ไอที่สองอะไรนะตะกี้เนี่ยตะกี้เนี่ย
เสื้อนอกหนึ่งครับลุงเป็น417ครับ แล้วก็เสื้อนอกสองเลขสามครับ
อะไรวะเสื้อยืดเสื้อยืดอะไรเสื้อยืดข้างบนอ่ะ
เสื้อยืด196ลุง
แล้วเสื้อนอกหนึ่งอ่ะ
417ครับ
410สีอะไรวะ ขาว
สีสามครับ
อ่ะ
แขนหนึ่งครับ
อ่ะแขนหนึ่ง
กางเกง151ครับลุง
151
รองเท้า109ครับ
รองเท้า
รองเท้าสองสีหนึ่งครับ
ใช่ไหมแล้วเหลืออะไรวะ
ผูกไทยไหมลุงผูกไทยไหม
เสื้อเกราะ เสื้อเกราะกันกระสุน61ครับ
มึงใส่เหรอ มึงใส่เหรอ
ใช่ครับ ใส่ครับ
เสื้อก่อนต้องใส่เหรอ
มันเสื้อเกราะมันเป็นแทนไอ้นี่หรือเปล่าครับไทยครับมันไม่ใช่ใส่เสื้อเกราะครับมันเป็นไทยหรือเปล่า
รองเท้าอะไรวะไอเวส
เสื้อเกราะ 61
รองเท้าอะไรนะ
รองเท้าหนึ่งรองเท้า
หนึ่ง
109ลุง
อะไรอะไรนะ
รองเท้าอันฝั่งซ้ายครับ109ครับ
109
แล้วก็อันขวา เลขหนึ่งครับ
ว่าไง
อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยละ
สล็อตว่างไหมพี่วันที่ผมนึกว่าเขาตีวันที่
เสื้อขาวไม่เคยใส่เลยเฮ้ยเคยนี่หว่าแต่มันเทส
แลนนะพี่แลนนะ
เออได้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 